สำหรับคนที่ เป็นปีนักษัตริย์อื่นๆนะครับไม่ได้ชงเฮงไห่ผัวนะไม่ได้ชงเฮงไห่ผัวหรือเป็นสองนักษัตริย์เมื่อกี้ก็คือปีฉลูแล้วก็ปีระกาเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเนี่ยก็สามารถที่จะกระตุ้นตัวเองทำให้เรามีโอกาสโชคดีได้ในปีนี้นะครับอันดับแรกเลยก็คือต้องหนึ่งต้องระวังก่อนทิศตะวันออกของบ้านนะครับอย่าไป ย้ายอย่าไปเขาเรียกว่าขยับเลื่อนทำให้เกิด การสั่นสะเทือนนะครับสองก็คือมารับพลังงานที่ดีรับพลังงานที่ดีในการปรับเปลี่ยนการทำความสะอาดโต๊ะทำงานต่างๆของเราเตียงนอนต่างๆของเรานะครับถ้าเป็นทิศทางอื่นที่ไม่ใช่ทิศตะวันออกก็เลื่อนปรับตำแหน่งได้เลยนะรับพลังงานที่ดีประจำปีแล้วก็สามารถที่จะไปรับพลังงานประจำปีโดยการเดินทางท่องเที่ยวนะในสามทิศนี้นะครับสำหรับปีนี้เท่านั้นนะคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยเป็นทิศที่ดาวแปดมาสถิตอยู่นะครับก็จะเป็นดาวเกี่ยวเรื่องของการเงินโชคลาภนะการเงินโชคลาภเรื่องของ เงินทองต่างๆนะครับใครที่ไปเที่ยวทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็จะได้รับในเรื่องของเงินทองโชคลาภต่อมาเป็นทิศตะวันออกทิศตะวันออกนะครับก็จะเป็นดาวเก้าดาวเก้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของความสำเร็จ ความยินดีใครที่ไปเที่ยวทางทิศตะวันออกนะไม่ว่าจะเป็นพัทยาก็ได้นะชลบุรีอะไรเงี้ยก็ไป ท่องเที่ยวนะทำใจจิตใจให้สบายแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะเรื่องของปีนี้นะครับต่อมาเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็จะเป็นดาวหนึ่งดาวหนึ่งจะเป็นเรื่องของการเจรจาการต่างประเทศถ้าใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายน้ำเกี่ยวกับการใช้ปากเจรจาหรือว่าเซลล์อะไรเงี้ยนะครับอันนี้เนี่ยดีมากเลยหรือว่าใครติดต่อเรื่องของต่างประเทศนะครับก็ให้ไปท่องเที่ยวนะในทางทิศตะวันออกเฉียงใต้อาจารย์แล้วดูยังไงว่าทิศทางไหนเป็นอย่างไรนะครับก็ดูจากตำแหน่งที่ตั้งของบ้านเรา ตำแหน่งที่ตั้งของบ้านเราเดินทางไปที่ทางไหนก็ให้บ้านของเราเป็นจุดศูนย์กลางนั่นเองนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะทำได้เช่นบางคนบอกโอ้โหเนี่ยอยู่ทางภาคเหนืออยู่แล้วเนี่ยนะครับเราก็ให้บ้านของเราเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลาง ในการตั้งวางนะครับแล้วก็ไปเที่ยว บริเวณใกล้ๆก็ได้ในที่ทางนั้นๆนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะช่วยได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเคล็ดลับในการลดทอนพลังงานร้ายแล้วก็เสริมความสำเร็จนะครับเรื่องของพลังงานประจำปีนะครับก็จะมีอยู่สองกลุ่มนะกลุ่มที่ ชงเฮงไห่ผัวก็ไม่ต้องกังวลใจนะครับใช้ชีวิตในปีนี้ด้วยความระมัดระวังนะก็จะผ่านพ้นไปได้ส่วนใครที่ไม่ได้ชงเฮงไห่ผัวนะครับก็ไปเสริมพลังงานประจำปีนะครับเท่านี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าปีมะเสงปีนี้เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสอยู่ดีมีเฮงได้เช่นเดียวกันนะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะอยู่ดีมีเฮงรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับปีมะเสงนี้นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ